ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะสำหรับช่วงไอเดียติดดาว วันนี้คุณพรหมเมธสิริสุขาวัฒนานนท์ก็รอเราอยู่แล้วนะคะ กับเจ้าของผลิตภัณฑ์โหลปลาทรงไทยและตะเกียงทรงไทยค่ะ กับงานออกแบบชิ้นเล็ก ๆ ที่สามารถผสมผสานงานสถาปัตยกรรมของไทยไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันค่ะ
ไอเดียติดดาว
สวัสดีครับช่วงไอเดียติดดาววันนี้ผมพามารู้จักกับสิ่งนี้ครับ โหลปลาครับเห็นสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาแบบนี้คงจะสงสัยแล้วครับว่ามาอยู่ในช่วงไอเดียติดดาวได้ยังไงผมมีคำตอบให้ครับ นี่เลยครับ ปั๊บ นี่คือโหลปลาทรงไทยครับ แต่เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้เลี้ยงปลาอะไรได้บ้างนะครับ
เลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าโหลปลา สามารถเลี้ยงปลาเล็กๆ ประเภทปลากัดแล้วก็ปลาสวยงาม
โอ้ว้าว
พวกนี้ได้นะครับ
ก่อนอื่นต้องถามเลยครับว่าเจ้าโหลปลาทรงไทยเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างครับ
ในโหลปลาทรงไทยนะฮะจะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ คือในเซตหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ 3 ส่วนก็คือส่วนแรกคือส่วนฐานนะครับ ส่วนนี้
สามส่วนหลักก็เริ่มจากส่วนฐานก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ต่อมาก็คือส่วนตัวโหลนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเราอาจจะหาได้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับต่อมาคือส่วนของที่เป็น
ครับ
cover คือส่วนที่จะครอบหลังคาครับผม
ก็คือหลังคาทรงไทยนี่เอง
ในส่วนนี้จะแยกอีกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วน ที่เป็นหน้าจั่ว แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนครอบนะครับ
ครับ
เท่านี้ก็จะเป็นโหลปลาทรงไทยครับผม
ครับ ต้องถามไอเดียแล้วครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงถึงมาทำโหลปลาทรงไทยครับ
เราทราบกันดีว่าปลาสวยงามบ้านเราเนี่ยเป็นเศรษฐกิจส่งออกที่ค่อนข้างจะเด่นชัดมากทำมูลค่ามหาศาลมากแต่นี้ว่าไม่มีใครให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งที่จะต้องมาใส่ปลา
อืม ครับ ปกติ
เราก็เลยเอาความเป็นไทยในเรื่องของรูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยมาดีไซน์แล้วก็เสริมความงามให้กับตัวภาชนะที่จะใส่ปลาของเรา
ตัวทรงไทยตัวหลังคาหรือว่าตัวฐานเนี่ยทำมาจากอะไรครับ
เรซินนะครับเป็นโพลิเมอร์เรซินนะครับข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะทนความเปียกชื้นของน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยทดสอบโดยการใช้หลายๆครั้งนะครับใช้เป็นวัสดุอื่นเป็นไม้เป็นอะไรต่างๆแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องของ
วัสดุอื่น
รอยคราบแล้วก็ความบวมความโก่งงอ
อ๋อเพราะอยู่ใกล้ๆน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าพอเป็นเรซินแล้วเนี่ยมันจะเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็โดนน้ำได้ไม่มีปัญหาเลย
เอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วว่าจะจัดออกมาเป็นหน้าตายังไงครับ ตอนนี้โหลปลาทรงไทยเรามีกี่แบบกี่ลายยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับโหลปลาเราก็จะมีอยู่ 2 ขนาดด้วยกันนะครับก็คือขนาด 8 นิ้วนะครับ 4 x 4 x 8แล้วก็ขนาด
8 นิ้วก็คือ ครับ
6 นิ้วนะครับก็คือสำหรับเลี้ยงปลาที่ไม่ต้องการน้ำลึกมาก
มีลูกเล่นอะไรข้างในในโหลปลาไทยอีกบ้างครับ
ตัวโหลนะครับคือเราเน้นเรื่องการใช้งานที่ประหยัดพื้นที่แล้วก็ สะดวกในการติดตั้งนะครับ ตัวโหลปลาเราเนี่ยเราจะมีหลอดไฟในตัวเสร็จเลยนะครับ เป็นหลอด LED นะครับ ข้อดีของ LED คือไม่เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็ไม่กินพลังงานนะครับ ซึ่งวิธีการเปิดเนี่ยก็อยู่ด้านในเลย
อ๋อนี่อย่างนี้คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ไม่ต้องใช้ครับ
คือเรากดสวิตช์แล้วเปิดได้เลย
เปิดสวิตช์ได้เลยครับผม
นอกจากโหลปลาทรงไทยแบบนี้แล้วเนี่ยทางสยามสไตล์มีผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้างไหมครับ
จากตัวโหลปลาทรงไทยนะครับ เราก็พัฒนาต่อยอดออกมาเป็นกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าตะเกียงนะครับ ตะเกียงทรงไทย ตอนนี้มีทั้งหมด 6 ลวดลายนะครับ 6 ลายฉลุนะครับ
มี6 ลายนะครับ
เรื่องสีก็จะมีสีขาวเป็นสีขาวหลักนะครับ ส่วนไซส์จะมีไซส์ 8 นิ้วกับ 3 นิ้วนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะต่างกันออกไปก็คืออย่างตัว
ครับ
8 นิ้วเนี่ยจะเป็นตะเกียงทรงไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ 3 นิ้วเนี่ยจะเป็นเรียกว่าตะเกียงการบูนนะครับก็คือด้านในเนี่ยเราจะใส่กล่องการบูนเอาไว้ภายใน
ครับ
เพื่อสร้างบรรยากาศภายในที่พักอาศัยหรือว่าภายในห้อง แล้วก็จากตะเกียงการบูนเนี่ยเราก็มีตัวไซส์ 3 นิ้วอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ตะเกียงบูหงา ซึ่งด้านในเนี่ยเราก็จะใส่พวกดอกไม้แห้ง
คือให้กลิ่นหอมเหมือนกัน
ในการให้กลิ่นหอมเหมือนกันใช่ครับ แล้วด้านในเนี่ยก็จะมีหลอดไฟนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากโหลปลาก็ตรงที่ว่ากลุ่มตะเกียงเนี่ยจะเป็นไฟ7สี เปลี่ยนสีในตัวเองได้7สี ในการสร้างบรรยากาศในห้องนะครับ
กลุ่มผู้ซื้อหรือผู้เอามาใช้เนี่ยคือกลุ่มไหนอะครับ
เราทำตลาดคือเน้นที่กลุ่มตลาดนอกประเทศนะครับ เพราะว่าอย่างคนไทยเราเองอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญที่เด่นชัดเท่าไหร่นัก แต่ว่าคนในประเทศเองก็ดูสนใจพอสมควรนะครับ ที่มีติดต่อสั่งซื้อเข้ามาก็มีเยอะพอสมควร
ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มภายในประเทศแล้วก็กลุ่มต่างประเทศ
อ๋อครับ
ราคาภายในประเทศเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไปนะครับ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 41 เหรียญขึ้นไป
นอกจากโหลปลาทรงไทยกับตะเกียงทรงไทยแล้วเนี่ยทางสยามสไตล์มีแนวคิดจะนำสถาปัตยกรรมไทยมาประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์อะไรอีกไหมครับในอนาคต
ครับผม ก็เราออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยเราออกแบบไว้ทั้งหมดในซีรีส์ของทรงไทยเราออกแบบไว้ 4 แบบนะครับซึ่งตอนนี้เราเพิ่งจะออกตัวแรกมาก็คือเป็นศาลาทรงไทย
ครับ เป็นแบบแรก
ใช่ครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะเหลืออีก 3 รุ่นที่จะค่อยๆทยอยออกมานะครับ เดี๋ยวก็ใครที่สนใจก็ลองติดตามดูนะครับ ว่าเราจะออกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนออกมาบ้างนะครับ
นี่แหละครับการนำเอาแนวคิดสถาปัตยกรรมไทยมาประยุกต์ทำเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับตกแต่งบ้านนะครับไอเดียดีๆแบบนี้ต้อง ติดดาวให้ครับ
ธุรกิจติดดาว